Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ เก้าสิบห้า A M ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ วันนี้มาพบกันแล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยปลูกผักมาถึงบทที่ ห้าสิบ แล้วนะคะ เชิญฟังกันเลยค่ะ บทที่ ห้าสิบ ปล่อยพวกเขาไป เฉิงเซี่ยวเซี่ยวยังคงใบหน้าที่เย็นชาเดินไปที่กรงและจับงูขึ้น มองไปคนมองไปที่คนทั้งสามคนที่ตอนนี้เต็มไปด้วยความเสียใจ เธอจึงพูดว่า ข้าคิดว่าพวกเราไม่เคยทำให้พวกเจ้าขุ่นเคืองอะไร แต่พวกเจ้ากลับต้องการรังควานพวกเรา เจ้าคิดว่าพวกเราง่ายต่อการกลั่นแกล้งอย่างนั้นหรอกหรือ พวกเจ้าต้องการอะไร ทั้งสามคนส่ายหัวพร้อมกันด้วยความกลัวในสายตาของพวกเขา พวกเขารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากเพียงใดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับผู้ฝึกสัตว์ การที่พวกเขาจะหาโอกาสหนีและต่อสู้กับผู้ฝึกสัตว์นั้นเป็นไปไม่ได้ในขณะนี้ ไม่ต้องกังวล ข้าจะยังไม่ฆ่าพวกเจ้า เมื่อพวกเจ้า นายของพวกเจ้ามาหา พวกเจ้าสามารถปรากฏตัวได้อีกครั้ง ดังนั้นตอนนี้จงรออยู่ที่นี่และเชื่อฟัง ใบหน้าของเฉิงเซี่ยวเซี่ยวแสดงออกอย่างเย้ยหยัน น่าเสียดาย การให้คนพวกนี้เป็นอาหารงูก็ไม่เลว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวหันหลังกลับและกำลังจะจากไป ผู้อาวุโสไปที่อยู่ในกรงขังคุกเข่าลงและพยายามจะพูดอะไรบางอย่างกับเธอ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวจึงเดินกลับมาอย่างเบื่อหน่าย เมื่อเห็นว่าชายคนนี้ต้องการจะพูดกับเธอ เธอจึงอนุญาตให้ยูเฮงทำให้เขาพูดได้ ในเวลาต่อมา ผู้อาวุโสไปก็สามารถพูดออกมาได้บางอย่าง แม่นางเฉิง พวกเรารู้ว่าพวกเราผิด พวกเรามีบางอย่างอยากจะพูด โอ้ อยากเจรจาอย่างนั้นหรือ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวเน้นคำว่าเจรจา และจ้องมองไปยังผู้อาวุโสหลินที่อยู่ด้านข้างอย่างไม่ตั้งใจ ผู้อาวุโสหลินไม่รู้ว่าเธอหมายถึงอะไร ในตอนแรกที่เขาพูดคุยกัน เขาหยิ่งยโสและไม่คิดว่าไม่จำเป็นจะต้องคุยกับชาวบ้านอย่างครอบครัวเฉิงเลย เขาแสดงออกอย่างไม่พอใจและเริ่มคุกคามครอบครัวเฉิง ตอนนี้แม้แต่หน้าคนหน้าหนาก็ยังรู้สึกร้อนและละอายใจเมื่อเฉิงเซี่ยวเซี่ยวจ้องมองมาที่เขา อย่างไรก็ตามเมื่อนึกถึงตนเองแล้ว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวมองผู้อาวุโสหลินได้ทิ้งความภาคภูมิใจที่สุดไว้ในใจของเขาเขาคุกเข่าลงเคียงข้างผู้อาวุโสไปและก้มศีรษะลง เมื่อชายอีกคนหนึ่งเห็นผู้อาวุโสทั้งสองคุกเข่าลง เขาเองก็ไม่กล้าเงยหน้าขึ้น เขาเองก็คุกเข่าลงเช่นกัน ชายทั้งสามคนคุกเข่าให้กับเฉิงเซี่ยวเซี่ยวในกรงและขอร้องให้อภัย แม่นางเฉิง โปรดยกโทษให้พวกเรา ในเวลานี้พวกเรายินดีที่จะร่วมมือกับท่านอย่างจริงใจ ทุกเรื่องที่พวกเรา เราจะรายงานเรื่องนี้ต่อนายท่านของเราเพื่อทำการแลกเปลี่ยน จนกว่าจะเป็นที่ยอมรับทั้งสองฝ่าย ท่านคิดอย่างนั้นหรือไม่ ผู้อาวุโสไปมองไปที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวอย่างคาดหวัง เฉิงเซี่ยวเซี่ยวมองดูปฏิกิริยาของเขา ในสายตาของเธอดูออกว่าพวกเขาไม่ได้หลอกลวง เธอคิดอยู่สักครู่และพูดว่า ข้าจะปล่อยพวกท่านไป แต่ถ้าพวกท่านกล้าที่จะทำอีกครั้ง คราวหน้าข้าจะไม่เพียงจับพวกท่านไว้เท่านั้น แต่จะให้เป็นอาหารงู เข้าใจแล้ว พวกเราจะไม่ทำอย่างนี้อีก โปรดวางใจเถิดแม่นางเฉิง ผู้อาวุโสไปกดความรู้สึกในหัวใจของเขา เขาพยายามตกลงอย่างรวดเร็ว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวจ้องมองไปที่เขาด้วยรอยยิ้มเย็นชา และพูดขึ้นว่า ข้าหวังว่าพวกท่านจะทำได้ แต่พวกท่านจงจำเอาไว้ว่าคำพูดของข้านั่นคือเป็นคำขาด หากท่านไม่ต้องการอยู่ในท้องงู จงคิดการก่อนกระทำทุกครั้ง แม่นางเฉิงโปรดวางใจจะไม่มีครั้งต่อไปอย่างแน่นอน ตกลงข้าจะเชื่อพวกท่านในครั้งนี้ หลังจากที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพูดจบ เธอก็ส่งสัญญาณให้หยูเฮงแอบเก็บงูและเก็บเถาวัลย์ที่ทำเป็นกรงดังนั้นจึงทำให้นักโทษทั้งสามคนถูกปล่อยตัวทันที ทั้งสามคนต่างตกตะลึงทุกสิ่งทุกอย่างหายไปในชั่วพริบตา พวกเขาไม่กล้าแสดงท่าทีใดๆ แน่นอนแม้กระทั่งดวงตาของเฉิงเซี่ยวเซี่ยว พวกเขายังไม่กล้าที่จะเหลือบมอง หลังจากได้รับอิสรภาพ พวกเขาไม่กล้าที่จะออกจากที่นั่นในทันที พวกเขากำลังรอ รอเด็กสาวที่อยู่ข้างหน้าราวกับว่าพวกเขากำลังรอคำสั่งของเธอ ที่จริงแล้ว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวมีบางอย่างที่จะบอกพวกเขา เธอเดินทางออกไปสิบก้าวและพูดว่า ครอบครัวของเราเลี้ยงสัตว์วิญญาณไว้เพื่อขาย ดังนั้นหากโรงเตี๊ยมต้องการที่จะซื้อขาย พวกท่านไปพักผ่อนแล้วพรุ่งนี้มาพร้อมกับรถม้า คราวนี้เราจะทำการค้าขายกันบางทีเราอาจได้ร่วมมือกันต่อไปในอนาคต ขอบคุณแม่นางเฉิง พวก พวกเราจะรีบกลับไป จะกลับมาหาท่านในวันพรุ่งนี้เช้า ผู้อาวุโสไปรู้สึกประหลาดใจและยินดี เขาเห็นด้วยในทันที ออกไปได้แล้ว ครับ ชายทั้งสามคนคำนับและตอบเป็นเสียงเดียวกัน จากนั้นภายใต้ป่าไผ่ พวกเขาก็หายไปในพริบตา หลังจากที่เขาออกไป หยูเฮงปรากฏตัวขึ้นอย่างน่ารักและพูดว่า คุณหนู ทำไมท่านถึงปล่อยพวกเขาไปและร่วมมือกับพวกเขาอีก ไม่มีทางอื่น พวกเรามีสัตว์และอาหารมากเกินไป เราเองก็จำเป็นต้องใช้เงินเช่นกัน เฉิงเซียวเซียวอธิบายด้วยรอยยิ้ม บทเรียนที่พวกเขาได้รับนั้นยังไม่สาแก่ใจ ข้ายังต้องการสอนบทเรียนให้พวกเขาอีก พวกเขานั้นแตกต่างจากคนที่มาจากตระกูลหนิง คนจากตระกูลหนิงนั้นคือโจรและต้องการที่จะปล้นเราโดยตรง ส่วนพวกเขาต้องการให้เราแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ที่ดีที่สุด คนตระกูลหนิงสมควรตาย หยูเฮงรู้สึกเสียใจที่ตอนนั้นเธอไม่ได้รับอนุญาตให้ปรากฏตัว ไม่อย่างนั้นเธอจะจัดการสามคนให้กลายเป็นอาหารของสัตว์วิญญาณ เมื่อพูดถึงตระกูลหนิง เฉิงเซียวเซียวอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ในช่วงไม่กี่วันมานี้ คนของตระกูลหนิงยังไม่ปรากฏตัวดูเหมือนเป็นเรื่องผิดปกติ หรือว่า เฉิงเซียวเซียวรู้สึกถึงบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์ หากข้อมูลของพวกเธอนั้นถูกเปิดเผย คนจากสำนักรูปปั้นศักดิ์สิทธิ์จะต้องปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน ข้าไม่รู้ว่าพวกเขาจะมาหรือไม่ เฉิงเซียวเซียวพูดพร้อมกับรอยยิ้มเล็กน้อย หยูเฮงกระพริบตาและถามอย่างสงสัยว่า คุณหนู ใครจะมาอย่างนั้นหรือ หรือว่านายน้อยของตระกูลหนิง แน่นอนว่าพวกเขาจะมา และอาจจะมีคนอื่นด้วยเช่นกัน มาเลย ใครก็ตามที่กล้ารังแกพวกเรา ไม่จำเป็นต้องสุภาพอีกต่อไป ไม่ว่าพวกเขาจะมีกี่คน เราก็จะทำให้มันไม่ได้กลับไปอีก โอ้ จริงสิ คนเหล่านั้นสามารถเป็นอาหารให้กับสัตว์วิญญาณได้ ใช่แล้วพวกเราสามารถให้อาหารมันได้ หนึ่งคนหนึ่งนางฟ้า ยืนพิงต้นไผ่พูดคุยกัน ในเวลานั้นเอง ชายคนหนึ่งก็ปรากฏตัวอีกด้านหนึ่งของป่าไผ่ เขากำลังเดินและตะโกนว่า เซียวเซียว เจ้าอยู่ที่ไหน เซียวเซียว เจ้าอยู่ที่นี่หรือไม่ เขามาได้ยังไงกัน เมื่อได้ยินเสียงจากภายนอก เฉิงเซี่ยวเซี่ยวขมวดคิ้ว และเริ่มรู้สึกหงุดหงิด เธอไม่สามารถซ่อนตัวเองได้อีกต่อไป หากเธอต้องออกไปพบเขามันน่าเบื่อมาก เซี่ยวเซี่ยว เจ้าอยู่ที่นั่นหรือไม่ เซี่ยวเซี่ยว ข้ามีบางอย่างจะพูดกับเจ้า พูดอย่างนั้นหรือ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวขดปากเล็กน้อยและหันไปอีกทางหนึ่ง จากนั้นพึมพำว่า เป็นเรื่องตลกหรือ ที่อยากพูดกับฉัน ฉันกลัวว่าพอฉันพูดออกไปจริงๆแล้วนายคงไม่กล้าปรากฏตัวต่อหน้าคนอื่นอีก เฉิงเซี่ยวเซี่ยวเดินผ่านป่าไผ่ไปเรื่อยๆ และขึ้นไปบนภูเขาซึ่งอยู่ใกล้กับบ้านของเธอมากที่สุด คุณหนูท่านกำลังขึ้นไปบนภูเขาเพื่อหาสิ่งใด ไม่รู้สิ ลองไปหาดูก่อน ถ้าโชคดีอาจมีบางอย่างพอที่จะสามารถยกระดับมิติได้ บทที่ ห้าสิบเอ็ด มีคู่หมั้น เฉิงเซี่ยวเซี่ยวขึ้นไปบนภูเขาอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ได้ตั้งใจที่จะหาสิ่งใด อย่างไรก็ตามเธอหวังว่าจะหาสิ่งที่สามารถยกระดับมิติของเธอได้ แต่เธอเกรงว่าภูเขาแห่งนี้ซึ่งเป็นที่นิยมที่สุดของทุกคน คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาบางอย่าง อีกทางด้านหนึ่ง ในวันนี้เถ้าแก่จูไม่สามารถทำอะไร เขาได้แต่นั่งก้มหน้าอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยความหงุดหงิด เขามักจะมองออกไปที่ประตูเพื่อคาดหวังว่าจะได้เห็นใครบางคนที่เขาต้องการปรากฏตัวขึ้น เขาไม่รู้ว่าความจริงใจของเขาจะถูกส่งไปยังพระเจ้าหรือโชคชะตาของเขาหรือไม่ หลังจากมองหลายรอบเป็นครั้งที่ร้อย ในที่สุดเขาก็ได้พบคนที่เขาอยากพบอีกครั้ง เขาตกใจเมื่อเห็นทั้งสองคนปรากฏตัวต่อหน้าเขาจริงๆ ในขณะนั้นเขารู้สึกตกตะลึงจนอ้าปากค้าง และไม่สามารถพูดอะไรได้เมื่อเห็นทั้งสองคนอยู่ต่อหน้า ท่าทางของเขาแสดงออกอย่างโง่งม ผู้อาวุโสหลินขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจเมื่อเห็นท่าทางของเถ้าแก่จู เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า งี่เง่า ผู้อาวุโส ผู้อาวุโสไป ผู้อาวุโสหลิน ท่านกลับมาแล้วอย่างนั้นหรือ เถ้าแก่จูแสดงออกอย่างตื่นเต้น เขาต้องการที่จะตบหน้าตัวเองเพื่อทดสอบดูว่าเขากำลังฝันไปหรือไม่ ผู้อาวุโสไปพยักหน้าให้เขาโดยไม่พูดอะไร และเดินตรงไปยังอาคารรับรองแขกด้านหลังโรงเตี๊ยม หลังจากเห็นร่างทั้งสองคนหายไปในผ้าม่าน เถ้าแก่จูกลับมาตั้งสติได้อีกครั้ง เขาตบต้นขาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาบ่นอย่างเจ็บปวดว่า มันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ความฝัน ผู้อาวุโสทั้งสองคนกลับมาแล้วจริงๆ โอ้ ทันใดนั้นเถ้าแก่จูก็เริ่มร้องไห้ออกมา เสี่ยวเอ้อที่อยู่ข้างเขารู้สึกประหลาดใจ เถ้าแก่จูไม่สนใจสิ่งใดเขาสั่งออกมาว่า เสี่ยวเอ้อ ดูแลร้านให้ดีเดี๋ยวข้ากลับมา หลังจากเขาพูดจบก็รีบตรงไปยังด้านหลังของโรงเตี๊ยมทันที แต่เขาไม่พบกับใครเลย ผู้อาวุโสทั้งสองคนกำลังทำความสะอาดตัว เนื่องจากพวกเขาถูกกักขังมาเป็นเวลาสองวันสองคืน ดังนั้น มันจึงเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการทำความสะอาด เมื่อเถ้าแก่จูไม่เห็นใคร เขาจึงหันไปเห็นชายเสื้อคลุมสีดำยืนอยู่ เขาจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชายเสื้อคลุมสีดำไม่กล้าปิดบังและเริ่มเล่าเรื่องที่เขารู้ เถ้าแก่จูอ้าปากค้าง เมื่อรู้ว่าผู้อาวุโสทั้งสองคนถูกกักขังโดยลูกสาวของครอบครัวเฉิง เถ้าแก่จูอ้าปากจนแมลงวันสามารถที่จะเข้าไปได้ ถามซ้ำว่า เจ้าหมายความว่าท่านอาวุโสทั้งสองคนถูกขังโดยแม่นางเฉิง ถูกต้องครับ แล้วเจ้ายังหมายความว่าแม่นางเฉิงเป็นผู้ฝึกสัตว์อย่างนั้นหรือ ถูกต้องขอรับ โอ้ สวรรค์ ผู้ฝึกสัตว์อย่างนั้นหรือ มันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรือ ถูกต้องแน่นอน เพราะว่าข้าเห็นแม่นางเฉิงจับงูหลายร้อยตัวได้อย่างสบาย ถ้านางไม่ใช่ผู้ฝึกสัตว์แล้วนางจะเป็นอย่างไร อีกอย่างแม่นางเฉิงยังยอมรับว่านางเป็นผู้ฝึกสัตว์เช่นกัน ผู้ฝึกสัตว์ ผู้ฝึกสัตว์ เถ้าแก่จูตกตะลึงและพูดไม่ออก เขาได้แต่พูดซ้ำไปซ้ำมา เขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่ดูเรียบง่ายและสง่างาม จะเป็นถึงผู้ฝึกสัตว์ที่มีเกียรติที่สุด ความจริงข้อนี้เขาไม่เคยคาดฝันมาก่อน ไม่ได้แปลกใจเลยว่าทำไมผู้อาวุโสทั้งสองคนถึงถูกกักขังด้วยแม่นางเฉิง หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมง เถ้าแก่จูก็เห็นผู้อาวุโสทั้งสองออกมาหลังจากการอาบน้ำและรับประทานอาหารแล้ว ผู้อาวุโสทั้งสองคนก็สามารถฟื้นฟูได้อยู่ในสภาพเดิม พวกเขานั่งที่โต๊ะและดื่มชาอย่างสบายๆ เมื่อรู้สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เถ้าแก่จูไม่กลัวที่จะถามอีกฝ่าย แต่เมื่อเขารู้ว่าเขาจะต้องไปหาครอบครัวเฉิงในวันพรุ่งนี้ เพื่อทำการแลกเปลี่ยนเขารู้สึกประหลาดใจมาก พร้อมกับตื่นเต้น เพราะชายชุดดำไม่ได้บอกเขาถึงเรื่องนี้ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวกลับมาบ้านในตอนใกล้พระอาทิตย์ตก พวกชาวบ้านต่างจากกันไปแล้ว ครอบครัวเฉิงต่างนั่งกินข้าวด้วยกันหลังจากทานอาหารเสร็จ พวกเขาเตรียมที่จะแยกกันออกไปพักผ่อน เฉิงเซียวเซียวมีบางอย่างที่จะคุยกับท่านพ่อท่านแม่ของนาง เธอยังคงนั่งอยู่ที่เดิม เฉิงไป่หยวนดูเหมือนจะรู้ว่าลูกสาวของเขามีบางอย่างจะพูด ภายใต้การส่งสัญญาณด้วยสายตาของภรรยา เฉิงไป่หยวนจึงพูดขึ้นว่า เฉิงเซียวเซียว พ่อคิดว่าไม่ควรพูดเรื่องนี้ แต่ถ้าลูกไม่ชอบเด็กคนนั้นก็ควรอธิบายให้เขาฟังโดยเร็วที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดความหวังในใจของเขา เออ เฉิงเซียวเซียวไม่คิดว่าพ่อของเธอจะพูดถึงเรื่องนี้ เธอตกใจและพูดว่า ท่านพ่อท่านแม่ พวกท่านเป็นคนบอกเขาได้หรือไม่ ข้าไม่อยากพูดอะไรกับเขา เด็กโง่ เรื่องนี้ไม่ควรให้ผู้ใหญ่อย่างเราเป็นคนพูด เจ้าควรที่จะพูดมันเองมากกว่า หนางเฉิงมองไปที่ลูกสาวของเธอ และกระซิบบอก บอกตามตรงเฉิงเซียวเซียวไม่ต้องการเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ มันทำให้เธอรู้สึกลำบากใจ เฉิงไปหยวนส่ายหัวอย่างไร้ประโยชน์และพูดว่า เซียวเซียว มันไม่มีปัญหาถ้าพวกเราจะบอก แต่ดันหวังอาจไม่เชื่อพ่อและแม่ ดังนั้นเจ้าควรที่จะเป็นฝ่ายพูด มันเป็นเรื่องส่วนตัว ง่ายกว่าถ้าเจ้าจะชอบเขา ท่านพ่อหยุด เฉิงเซียวเซียวขัดจังหวะการพูดของพ่อเธอทันทีอย่างจริงจัง เขาเป็นคนดี แต่เขาไม่ใช่คนที่ข้าชอบ ท่านไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันอีก ถ้าเจ้าไม่ชอบเขาก็อย่าลากเขาให้มาอยู่ใกล้ตัว คนอย่างเขาเป็นเด็กเกินไป หลังจากที่ลูกบอกกับเขาไปแล้ว บางทีครอบครัวเขาอาจสามารถจัดการบางอย่างที่ดีสำหรับเขาได้ เฉิงไปหยวนพยักหน้า จากนั้นดูเหมือนเขาคิดอะไรได้บางอย่างและถอนใจออกมา เซียวเซียว พ่อเคยพูดเกี่ยวกับการหมั้นหมายของเจ้าเอาไว้กับพี่ชายของข้าคนหนึ่ง ในสามในสองสามวันนี้ข้าจะส่งจดหมายไปหาเขา หากเขายังคงตกลงเจ้าก็จะได้แต่งงานกับครอบครัวของเขา ไม่ ท่านพ่อ ข้าไม่เคยได้ยินท่านพูดเรื่องนี้มาก่อน ตาของเฉิงเซียวเซียวเปิดกว้าง เธอแสดงสีหน้าอย่างไม่น่าเชื่อ เฉิงเซียวเซียวไม่อยากจะเชื่อว่าอยู่ดีๆ เธอจะมีคู่หมั้นโดยที่เธอไม่มีโอกาสจะเลือก จะเกิดอะไรขึ้นถ้าอีกฝ่ายเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบ จากประสบการณ์ในการอ่านนิยายของเธอ คู่แต่งงานตัวเอกจะไม่ดีนัก เธอจะต้องพบกับเรื่องน้ำเน่าแบบนั้นอีกหรือไม่ เป็นความจริง เฉิงไปหยวนเห็นลูกสาวประหลาดใจ เขาได้แต่เพียงยิ้มและพูดว่า เซียวเซียว เจ้ามั่นใจได้ว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวใหญ่ พี่ชายคนนั้นกับพ่อเติบโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็ก และข้าเชื่อว่าเขาจะไม่ยกเลิกการหมั้นหมายนี้อย่างแน่นอน ข้าหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจ เฉิงเซียวเซียวพึมพำกับตัวเอง คำพูดของเธอ คู่สามีภรรยาได้ยินอย่างชัดเจน นางเฉิงหัวเราะเบาๆในขณะที่เฉิงไปหยวนพูดในขณะหัวเราะว่า อย่าไร้สาระ การยกเลิกการหมั้นหมายจะทำให้เจ้าต้องอับอาย หรือการที่เจ้าไม่พร้อมจะแต่งงานนั้นเพราะเจ้ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับแม่สามี <laughs> ถ้ายังไม่เคยพบกันก็จะไม่มีวันได้พบอย่างแน่นอน ท่านพ่อท่านแม่ ท่านไม่สามารถเลี้ยงดูข้าได้อย่างนั้นหรือ เฉิงเซียวเซียวขดปากเล็กๆของเธอแล้วพูดต่อ ท่านพ่อท่านควรระวังให้เขากลับใจ ข้าจะไม่แต่งงานกับคนที่ข้าไม่เคยพบมาก่อน เจ้าเคยพบกันแล้ว นางเฉิงพูดถึงเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว เฉิงเซียวเซียวตกตะลึงชั่วครู่แล้วหัวเราะขึ้น ท่านแม่ ท่านลืมไปแล้วหรือว่าข้าความจำเสื่อม ดังนั้นลูกชายของครอบครัวใหญ่อะไรนั้น ข้าไม่รู้อะไรทั้งนั้นและไม่อยากจะรู้อะไรเลย ไร้สาระ แม้ว่าเจ้าจะไม่ชอบแต่เจ้าก็ควรที่จะเห็นแก่เขาก่อนที่จะพูดแบบนี้ เฉิงไปหยวนไม่เห็นด้วยกับลูกสาวของเขาที่พูดออกมา เอาละเอาละ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เจ้าต้องพูดอะไรก่อนที่จะกินข้าว บทที่ ห้าสิบสอง ตั้งถิ่นฐาน ท่านพ่อท่านแม่ ข้าอยากจะพูดว่าถ้าเถ้าแก่จูมาค้าขายกับเราในวันพรุ่งนี้เราจะขายสัตว์ปีกและอาหาร พวกเรามีมันจำนวนมาก อีกอย่างเราต้องการใช้เงินเพื่อการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงสิ่งต่างๆ เฉิงเซียวเซียวพูดขึ้น เถ้าแก่จู เฉิงไปหยวนตะลึงสักครู่และถามด้วยความสงสัย เซียวเซียว เจ้าไม่ได้ขังคนของเขาไว้หรอกหรือ หรือเจ้านายของเขาส่งคนมาอีก ไม่มีอะไรท่านพ่อ เฉิงเซียวเซียวเล่าเรื่องทั้งหมดในป่าไผ่ให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง นางเฉิงพยักหน้าและพูดว่า เมื่อพวกเขาขอความเมตตาและมีใจที่จะสำนึกผิด เราก็ไม่ควรคิดว่าเขาเป็นศัตรู มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะแก้ไขความคับข้องใจของพวกเขา ใช่แล้ว เราเป็นศัตรูกับตระกูลหนิง ถึงแม้เราจะมีศัตรูเพิ่มเป็นผู้อยู่เบื้องหลังของเถ้าแก่จู เราก็ไม่กลัว แต่มันจะทำให้เกิดปัญหามากมาย ดังนั้นพรุ่งนี้เราจะทำดีกับพวกเขา เฉิงไปหยวนเห็นด้วย เฉิงเซียวเซียวยิ้มและพูดว่า อย่างไรก็ตามเรายังคงมีความได้เปรียบ เราไม่สามารถปล่อยให้พวกเขาใช้ประโยชน์จากเราได้ ลองเพิ่มราคาดู ก่อนหน้านี้เราไม่มีทางเลือก จึงขายพวกมันในราคาถูก พรุ่งนี้ต้องเรียกราคาที่สูงขึ้น ยิ่งสูงยิ่งดี ยังไงพวกเขาก็ต้องการซื้อมากขึ้น นางเฉิงพูดพร้อมกับรอยยิ้ม หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุข ท้ายที่สุดแล้วครอบครัวของพวกเขาสามารถพัฒนาขึ้นได้ก็เพราะลูกสาวที่อยู่ด้านหน้าของพวกเขานี่เอง หลังจากทั้งสามคนพูดคุยถึงเรื่องราคาที่จะขายของในวันพรุ่งนี้ พวกเขาก็หยุดพักและแยกกันไปพักผ่อน ตั้งแต่ฝึกฝนบ่มเพาะมาเฉิงเซียวเซียวไม่เคยนอนบนเตียงของเธอ เธอมักจะเข้าไปบ่มเพาะในมิติอยู่เสมอ ในวันรุ่งขึ้นหลังจากอาหารเช้าไม่นาน ผู้อาวุโสทั้งสองก็ปรากฏตัวขึ้นที่ครอบครัวเฉิงพร้อมกับเถ้าแก่จู คราวนี้พวกเขาแสดงออกถึงความเคารพครอบครัวเฉิงมากยิ่งขึ้น เฉิงไปหยวนพาพวกเขาไปในลานบ้านอย่างพอใจ แน่นอนว่าพวกเขาให้ความเคารพเฉิงเซียวเซียวมากยิ่งขึ้น นอกจากความเคารพแล้วยังมีความกลัวที่คลุมเครืออยู่ในสายตาของพวกเขา คราวนี้เฉิงเซียวเซียวไม่ได้พูดอะไรออกมา และมอบหน้าที่ให้กับพ่อของเธอจัดการแทน ในเวลานั้นชาวบ้านที่มาช่วยงานเห็นว่าครอบครัวเฉิงมีแขก พวกเขาเพียงทักทายอยู่ด้านนอก และกลับไปทำงานที่ด้านหลัง เฉิงเซียวเซียวจึงติดตามพวกเขาไปดูสถานการณ์ เมื่อได้เห็นเธอเดินตามมายังป่าไผ่คนที่มีความสุขที่สุดคือหลิวดันหวาง เขาเดินอย่างมีความสุขเคียงข้างเฉิงเซียวเซียว แม้ว่าเฉิงเซียวเซียวจะไม่พูดอะไรกับเขาก็ตาม เขายังคงมีความสุขราวกับได้ของมีค่า เมื่อเห็นเขาเป็นอย่างนี้ ลุงทั้งสี่คนซึ่งอยู่ด้านข้างได้แต่ส่ายหัวอย่างลับๆ ที่จริงแล้วพวกเขาเห็นได้ชัดว่าเมื่อวานคนของครอบครัวเฉิงไม่มีเจตนาที่จะผูกพันกัน ยิ่งกว่านั้นเด็กผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเขาไม่เคยสนใจเด็กชายคนนี้เลย ดูเหมือนมีเพียงหลิวดันหวางเท่านั้นที่ยังคงหลงจินตนาการอยู่ แน่นอนว่าในมุมของพวกเขาเด็กชายคนนี้โง่ และไม่เหมาะสมกับสาวน้อยครอบครัวตระกูลเฉิง ที่ดูเหมือนคนที่มาจากตระกูลร่ำรวย พวกเขายังคงเดินไปด้วยกันราวกับว่าพวกเขาเป็นคู่กัน คำพูดเหล่านี้ไม่ได้พูดออกมาเพราะไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขา ดังนั้นเมื่อพวกเขาไปถึงบ่อน้ำ พวกเขาก็เริ่มทำงานทันที และไม่พูดเรื่องไร้สาระใดๆ อย่างไรก็ตาม หลิวดันหวางยังคงยืนนิ่ง ตาของเขาจับจ้องไปที่เฉิงเซี่ยวเซี่ยวและเหมือนมีบางอย่างอยากจะพูด แต่เขายังไม่สาไม่สามารถพูดออกมาได้ แม้ว่าเฉิงเซี่ยวเซี่ยวจะไม่ได้หันมามองเขา แต่เธอก็รู้ถึงท่าทีของอีกฝ่าย ในขณะเดียวกันเธอก็ตัดสินใจที่จะอธิบายอย่างชัดเจนกับเขา ไม่อย่างนั้นชายคนนี้จะพยายามปรากฏตัวต่อหน้าเธอต่อไป เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพูดคุยกับบรรดาลุงสี่คนเสร็จ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวจึงเดินเข้าไปในป่าไผ่ หลิวดันหวางไม่พลาดโอกาสนี้เขาจึงติดตามเข้าไป เมื่อเดินเข้าไปในป่าไผ่ พวกเขาออกไปจากที่จุดชาวบ้านตักน้ำพอสมควร จากนั้นเฉิงเซี่ยวเซี่ยวก็หยุดและหันมาพูดกับคนที่เดินเธอตามเธอมา เอาล่ะ จะพูดอะไรก็พูดที่นี่ เซี่ยวเซี่ยว เจ้ารู้อย่างนั้นหรือว่าข้าต้องการคุยอะไรกับเจ้า หลิวดันหวางถามด้วยความประหลาดใจ เออ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพูดไม่ออก มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่ไม่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นเธอจึงได้แต่พยักหน้า รอยยิ้มบนใบหน้าของหลิวดันหวาง และพูดขึ้นว่า เซี่ยวเซี่ยว เจ้าฉลาดมาก เจ้ามีอะไรก็พูดมาเถอะ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวไม่ได้เกลียดชายคนนี้ การแสดงออกของเขาจึงไร้ประโยชน์ เมื่อได้ยินคำถามของเธออีกครั้ง หลิวดันหวางรู้สึกอายใบหน้าของเขาแดงก่ำและหันไปมองเธอสักพักจึงกล้าพูดออกมาว่า เซี่ยวเซี่ยว ข้าชอบเจ้า ข้ารู้แล้ว เฉิงเซี่ยวเซี่ยวพยักหน้าเบาๆและตอบอย่างสงบ เมื่อเห็นการแสดงออกของเธอกับใบหน้าที่ไม่แยแสสิ่งใด แม้หลิวดันหวางจะเป็นคนโง่เง่า แต่เขาก็เข้าใจบางอย่าง เขาแสดงออกถึงความผิดหวังและขยับริมฝีปาก เตรียมที่จะพูด ดูเหมือนเขาต้องการจะพูดอะไรบางอย่างแต่เขาพูดไม่ออก ข้าไม่มีพี่ชาย ข้ามีเพียงน้องชายเท่านั้น ถ้าเจ้าไม่รังเกียจ ข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าในฐานะพี่ชายคนหนึ่ง เจ้าจะรังเกียจไหม อย่างไรก็ตามเฉิงเซียวเซียวไม่ต้องการทำร้ายเขา เธอจึงทำได้เพียงเท่านี้ พี่ชายอย่างนั้นหรือ หลิวดันหวางตกตะลึงจากนั้นเขามองไปที่หญิงสง่างามที่อยู่ตรงหน้าเขา จากนั้นเขาจึงพยักหน้าและพูดว่า เซียวเซียว ข้าจะปฏิบัติต่อเจ้าเหมือนกับน้องสาวและไม่ให้ใครมาทำร้ายเจ้าได้ หลังจากนั้นหลิวดันหวางก็หันหลังและเดินออกไปจากป่าไผ่ในพริบตา เมื่อเห็นเขาเดินออกไปด้านนอก เฉิงเซี่ยวเซี่ยวอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่า ดูเหมือนเขาจะโง่จริงๆ แต่มันก็เป็นการดีที่สุดแล้ว ข้าหวังว่าเขาจะเจอคนที่ใช่ในอนาคต คุณหนู เจ้าโง่คนนั้นเป็นคนดีมาก หยูเฮงปรากฏตัวขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ เธอยิ้มอย่างน่ารักพูดพร้อมหัวเราะ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวส่ายหัวและพูดว่า ข้าไม่ได้รู้สึกอะไรกับเขา อย่างน้อย หากข้ามีความรู้สึก ข้าจะต้องหน้าแดงและใจสั่นใช่ไหม หน้าแดงและใจสั่น หยูเฮงกระพริบตาและถามด้วยความงงว่า คุณหนู ความรู้สึกอย่างนั้นมันป่วยมิใช่หรือ เฮ้อ เฉิงเซี่ยวเซี่ยวตบหน้าผากตัวเองดูเหมือนว่านางฟ้าของเธอจะไม่เข้าใจอะไรเลย จากนั้นเธอพยักหน้าแล้วพูดว่าใช่แล้ว ข้าป่วย ข้าป่วย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น นางฟ้าตัวน้อยยังคงถามอีกครั้ง ทำไมอย่างนั้นหรือ สักวันหนึ่งเจ้าจะรู้ คุณหนู ข้าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงในตอนนี้ เฮ้อ ข้าไม่สามารถช่วยให้เจ้ารู้สึกแบบนั้นได้ ทำไม ทำไมเจ้าจึงถามข้าตอบไม่ได้ ขณะที่คุยกับหยูเฮง เฉิงเซี่ยวเซี่ยวก็เดินกลับบ้าน เมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน ไม่มีใครอยู่ในในลานบ้านแล้ว มีเสียงจากทุ่งหญ้า เฉิงเซี่ยวเซี่ยวจึงให้หยูเฮงกลับเข้าไปในมิติ จากนั้นเธอไปยังทุ่งหญ้าข้างหน้าบ้านของเธอ แม่นางเฉิงท่านมาแล้ว เถ้าแก่จูยิ้มและคำนับเธอ เมื่อมองมาที่เถ้าแก่จูเฉิงเซี่ยวเซี่ยวคิดสักครู่แล้วพูดขึ้นว่า เมื่อซื้อขายครั้งนี้เสร็จ หากเราต้องการที่จะขายเมื่อไหร่เราจะแจ้งให้ท่านทราบ โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องมาทวงถามอีก เออนี่ ปัญหานี้เขาไม่สามารถแก้ไขได้ดังนั้น เถ้าแก่จูจึงหันไปหาผู้อาวุโสไป ผู้อาวุโสไปยิ้มและพูดว่า แม่นางเฉิง พวกเรารอการประกาศจากท่าน แต่ครั้งนี้เราอาจมีบางสิ่งที่ต้องขอคำแนะนำจากแม่นางเฉิง สาวน้อยปลูกผักในบทที่ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ก็จบลงไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ไม่ได้อัพนานแล้วค่ะ เผอิญติดภารกิจจริงๆค่ะ ต้องขอโทษด้วย แต่จะพยายามมาอัพให้บ่อยที่สุดนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ